ฐานข้อมูลครัวเรือนสัมมาชีพ บลสี่ แบบรายงานครัวเรือนยากจนตามแนวทางสร้างสัมมาชีพชุมชน เราสามารถเลือกตัวกรองตามสิทธิการใช้งานที่เรามีได้ ในตัวอย่างนี้เป็นผู้ใช้ระดับอำเภอของอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จะมีการจำกัดตัวกรองให้แล้วบางส่วน เมื่อเลือกตัวกรองเสร็จ ให้กดปุ่มค้นหา ข้อมูลที่ค้นหามาได้จะแสดงตามข้อมูลที่เราเลือก เช่น จังหวัด อำเภอ ตำบล ชื่อ นามสกุล และจะมีให้เลือกการกระทำของแต่ละข้อมูล เราสามารถกดดูข้อมูลได้ กดแก้ไขข้อมูลได้ และลบข้อมูลได้ การสร้างข้อมูลของแบบบลสี่ ให้กดปุ่มสร้างข้อมูล เมื่อเราอยู่ในหน้าสร้างข้อมูลแล้ว เราจะมี สาม ฟิลด์ให้กรอก คือข้อมูลที่อยู่ ข้อมูลครัวเรือนสัมมาชีพ ข้อมูลการประกอบอาชีพสัมมาชีพชุมชน สิ่งที่เราจำเป็นต้องกรอกคือดอกจันสีแดง ช่องที่มีดอกจันสีแดงทั้งหมด ในที่นี้จะเป็นจังหวัด อำเภอ ตำบล และก็หมายเลขบัตรประชาชน เมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว เราสามารถกดบันทึกข้อมูลได้ เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างข้อมูลของแบบบลสี่ ฐานครัวเรือนสัมมาชีพ บลห้า แบบรายงานผู้สูงอายุวัยต้น ตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน เราสามารถเลือกตัวกรองตามสิทธิการใช้งานที่เรามีได้ ในตัวอย่างนี้เป็นผู้ใช้ระดับอำเภอของอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จะมีการจำกัดตัวกรองให้แล้วบางส่วน เมื่อเราเลือกตัวกรองเสร็จแล้ว ให้กดที่ปุ่มค้นหา ข้อมูลที่ค้นหามาได้จะแสดงตามข้อมูลที่เราเลือก เช่น จังหวัด อำเภอ ตำบล ชื่อ นามสกุล จะมีให้เลือกการกระทำของแต่ละข้อมูล เราสามารถดูข้อมูลได้ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ และสามารถลบข้อมูลได้ การสร้างแบบบลห้า ให้กดที่ปุ่มสร้างข้อมูล เมื่อเราเข้ามาแล้ว เราจะพบมีข้อมูลให้กรอก ข้อมูลที่อยู่ ข้อมูลครัวเรือนสัมมาชีพ ข้อมูลการประกอบอาชีพสัมมาชีพชุมชน สิ่งที่เราจำเป็นต้องกรอกคือ ข้อมูลที่มีดอกจันสีแดง ในที่นี้คือจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมายเลขบัตรประชาชน เมื่อเรากรอกข้อมูลทุกอย่างครบแล้ว ให้เรากดปุ่มบันทึกข้อมูล เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างข้อมูลแบบบลห้า รายงานครัวเรือนสัมมาชีพ จะมีแถบบลสี่ บลห้า และแถบส่งออกข้อมูล เราสามารถกดส่งออกข้อมูล เลือกฟิลเตอร์ และกดส่งออกข้อมูลเป็น Excel ได้